ให้เราผ่อนคลายพอสบายๆ กลับมาตั้งสติอยู่กับลมหายใจ มีเรื่องอะไรกังวล เรื่องอะไรต้องแบก ได้โปรด วางก่อน เรื่องอะไรที่เรากำลังกังวลอยู่ กำลังแบกอยู่ ให้เรา ค่อยๆ คำว่าวาง ไม่ได้หมายถึงเราจะลืมทุกเรื่อง แต่หมายถึงว่า อย่าเพิ่งไปคิดอะ ตอนเราอาบน้ำกินข้าวเราก็ไม่ได้คิดเรื่องที่เราหนักจริงไหม ก็ไม่ได้คิดตลอด ถ้าคิดตลอดเราก็หยิบ น้ำปลาหยิบซีอิ๊วมาใส่ไม่ได้ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือ เราแค่ อยู่กับตัวเอง คืออยู่ตรงนี้ก่อนแทนที่จะให้ใจไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องกังวล หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ เพราะเดี๋ยวเรื่องที่เราจะต้องเจอไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวก็ต้องคิดอยู่ดี เดี๋ยวก็ต้อง ใช้ความคิดกับเรื่องเหล่านั้นอยู่ดี แต่หัวใจหลักคือ ถ้าเราจะต้อง คิดอยู่ดี เราจะคิดยังไง เราจะ ค่อยๆคิดตอนไหน เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราคิด มันก็จะวุ่นวาย ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือ ระวังว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาคิด แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เรายังจะต้องเจออยู่แต่ว่า ไม่ใช่เวลาคิดณนาทีนี้ณวินาทีนี้ ให้เราหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆวันที่ต้องคิดนะมีอยู่ แต่ว่าณตอนนี้ให้เวลาตัวเองหยุดคิดก่อน พักก่อน ให้เวลาตัวเองนิ่งก่อนนะ นาทีสุดท้ายให้เราขอบคุณตัวเองแล้วกันนะ ในเช้านี้นะครับ ขอบคุณที่เรายังอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งวันนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานังจะยังพรัง อรหันตานังจเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
เจริญพรทุกท่านในยามเช้าวันนี้นะครับในยามเช้าวันที่24มิถุนายนนี้ทุกท่านเลยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้า รายการพูดคุยถามตอบเรื่องธรรมะที่ลึกซึ้งเข้าใจง่ายและก็ปรับใช้ได้ทันทีวันนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 1552 เนาะแค่แก้ทุกข์นิสัยดีเองเจริญพรยามเช้าทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในวันนี้กันเจริญพรพี่พักครับ
นมัสการพระอาจารย์ครับ แล้วก็นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปที่เข้ามาฟังในห้องนะครับอรุณสวัสดิ์ moderator และทุกท่านนะครับ วันนี้กรุงเทพก็ <laughs> ฟ้ามีเมฆอยู่นะครับ มีคำถามค้างอยู่เล็กน้อยนะครับ ระหว่างฟังพระอาจารย์ก็เชิญพวกเราถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นิมนต์ครับอาจารย์
ได้ครับเจริญพรครับเหมือนเสียงพี่พักน่าจะเหมือนอยู่ข้างนอกแล้วเขาเรียกนะ แล้วน่าจะเสียงมันมีความ บี้เล็กน้อย
ผมอยู่ในรถพี่
เสียง อ๋อ
<laughs> moderator
โอเค ใช่ไหมครับ
พอฟังได้ไหมครับ
โอเค
พอฟังได้ไหมครับ
ฟังได้ครับพอฟังได้ครับแค่มันบี้เล็กน้อยเลยทักเฉยๆครับ ดีครับดีครับ
ครับครับ
โอเคครับก่อนอื่นเลยก็ เจริญพรยามเช้านี้ทุกคนนะครับเช้านี้ก็เป็นเช้าที่ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกหนึ่งวันเนาะวันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องอะไรใน main content ของเราแล้วเดี๋ยววันนี้จะนั่งคุยกันด้วยเนาะก็ใครมีคำถามมีเรื่องอยากถกมีเรื่องสงสัยก็พิมพ์มานะครับใน main content ของเราวันนี้คือ แค่แก้ทุกข์ได้นิสัยดีเอง หรือจริงๆอธิบายง่ายกว่านั้นคือ เราไม่ต้องพยายามทำนิสัยให้ดีขึ้นครับ แค่เป็นคนที่ทุกข์น้อยลงนิสัยก็จะดีเอง แต่เรื่องความทุกข์กับเรื่องซีรีส์เรื่องความทุกข์และการแก้นิสัยเนี่ยหลวงพี่อาจจะ ได้คุยกัน ยาวหน่อย ในช่วงอาจจะทั้งวีคนี้เลยค่อยๆคุยไปทีละประเด็นนะ ประเด็นแรกก่อนจะพูดเรื่องแก้ทุกข์นิสัยดีเองเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะมีตอนที่2เกี่ยวกับตอนนี้โดยตรงเราจะเริ่มคุยกันตั้งแต่แรกก่อนเลยครับว่า มนุษย์หรือว่าพวกเราทุกอย่างเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหม ว่าที่เราตั้งใจใช้ชีวิตอยู่ถึงคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาฟังธรรม เพื่อมาฟังธรรมก็หวังอะไรครับหวังความสุขเนาะ ไม่มีใครฟังธรรมเพราะหวังว่าอยากจะทุกข์จริงไหม ถ้ามาฟังธรรมก็ เขาเรียกว่ามีความตั้งใจแล้วกันนะ ว่าเราก็อยากมีความสุขกับชีวิตของเรา จริงไหมครับ มีความตั้งใจแหละ มีความคาดหวังแหละมีความทุ่มเทแหละแล้วก็คิด รู้สึกแหละว่า เราก็อยากจะมีความสุข ไม่ได้อยากจะ มีความทุกข์ เราก็ตั้งใจแหละว่าการมีความสุข การตั้งใจดีในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ เราตั้งใจแหละ เนาะอยากให้ความสุขมันเกิดอยากให้ชีวิตของเรามันมีพลัง มี energy หรือมีพลังงานดีๆซึ่งไอ้พลังงานดีเหล่านั้นน่ะ เราก็เรียกมันว่าความสุขเนาะซึ่งแน่นอนครับเราก็ตั้งใจอยากมีความสุขแหละ แต่ประเด็นก็คือแม้ว่าจะฟังธรรมหรือใช้ชีวิตทั่วไปกินข้าวอาบน้ำจริงๆมนุษย์เราก็ตั้งใจอยากจะมีอะไรครับ มีความสุขกันทั้งนั้นจริงไหม ไม่มีใครเลยฮะที่ไม่ได้อยากมีความสุขเราก็อยากมีความสุขกันทั้งนั้นแหละ และก็อยากมีความสุขให้ได้ ตลอดเวลาด้วยจริงไหมครับ ทีนี้เรื่องสำคัญแล้ว เรื่องสำคัญคือ ไอ้การอยากจะมีความสุขเนี่ย ความสุขในโลกใบนี้ มันมีหลวงพี่แยกเป็นประเภทใหญ่ๆ2ประเภท ความสุขประเภทแรกเป็นความสุขที่ ความสุขที่เราเรียกว่า ความสุขอันเกิดจาก ความถูกใจแล้วกัน หลวงพี่จะเรียกภาษาอังกฤษคำนี้ว่า pleasure pleasure ครับ ก็คือเหมือนกับว่าความสุขอันเกิดจากความอะไรครับ ความถูกใจความสุขอันเกิดจากความถูกใจเนี่ยหลวงพี่เลยเรียกว่า pleasure เนาะซึ่ง ในความหมายของคำว่า pleasure หรือความสุขเกิดจากความถูกใจเนี่ยหมายถึงถูกใจทั้งภายนอกและภายในด้วยนะ อารมณ์อันน่าถูกใจเสียงอันน่าถูกใจ ของอันน่าถูกใจเรื่องราวอันน่าถูกใจ ทั้งหมดเรียกรวมๆกันว่า pleasure ละกันครับ ทีนี้ประเด็นคือ พวกเราอ่ะ ถ้าเราดันไปใช้ความสุขอันน่าถูกใจ แม้กระทั่งการฟังธรรมะเช้านี้ได้ยินเรื่องราวอันน่าถูกใจ ก็เรียกว่า pleasure ครับก็คือแบบโอ๊ยถูกใจจังเลย ทุกความถูกใจ คือวันนี้เราไม่พูดถึงความทุกข์กันนะคือหมายว่าความทุกข์มันทุกข์อยู่แล้วไง พูดไปมันก็ชัดเจนว่าอ๋อความทุกข์มันก็ทุกข์แหละอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราทดเรื่องนั้นไว้ก่อนแต่เราคุยเรื่องความสุขก่อน ความสุขสองมิติเนี่ยความสุขอันเกิดจากความถูกใจได้ดั่งใจสมใจเนี่ยแล้วพี่เรียกสิ่งนี้ว่า pleasure เนาะทีนี้ความสุขเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นความถูกใจภายนอก ไม่ว่าจะเป็น ความถูกใจภายนอกหรือความถูกใจภายใน ความถูกใจเลยนะครับ ภายใน ไม่ว่าจะเป็นความถูกใจแบบไหน ล้วนเป็นความทุกข์และเป็นภาระทางใจทั้งสิ้น ล้วนเป็นความทุกข์ครับ และก็เป็น ภาระทางใจทั้งสิ้น pleasure ไม่ว่าจะเป็นอันไหน ล้วนทำให้ใจของเราหนัก ล้วนสร้างเรื่องแย่ๆ สร้างเรื่องหนักๆทั้งนั้น ความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นตัวไหน ก็ล้วนสร้างเรื่องแย่ๆ ไม่ขออภัย ความถูกใจไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ล้วนสร้างเรื่องแย่ๆ สร้างเรื่องหนักๆ เป็นภาระทางใจ สร้างความหนักใจทั้งนั้น ล้วนอะไรนะครับ สร้างเรื่องแย่ๆ ล้วนสร้างเรื่องหนักๆ ล้วนเป็น ภาระทางใจ แล้วก็สร้างความหนักใจทั้งนั้น ฉะนั้นนะครับ ตัว pleasure หรือความถูกใจนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ถ้าเราเผลอไปติดไปหลงไปยึดกับมันมาก ชีวิตเราอะครับ มันจะเปลี่ยนไปด้วยความหนัก ความหน่วง ความตึง ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ทั้งที่ถูกใจเนี่ยนะ ใช่ ยิ่งถูกใจ เรายิ่งเรื่องมากครับ เคยไหม เคยไหม เราตั้งใจมากเลยฮะ ตั้งใจจะแบบ อยากจะทำเรื่องราวต่างๆให้ถูกใจยิ่งขึ้น ความถูกใจวันแรกๆมันจะไม่ค่อย มันจะรู้สึกว่ารู้สึกดีครับ แต่พอถูกใจซ้ำๆ เราจะอยากได้แล้วอยากได้อีกโดยไม่ทันรู้ตัว เราจะเริ่ม มีความอยากควบคุมให้มันเป็นไปดั่งใจ พอถูกใจมากๆนะมันจะนำมาซึ่งคำภาษาไทยง่ายๆ คือเราจะเริ่มคิด แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปดั่งใจเลยเขาเรียกว่าเอาแต่ใจ ภาษาธรรมะหน่อยก็เรียกว่าคำเหล่านี้ว่าคำว่าถือตัวครับ เมื่อถูกใจมากๆ ถูกใจหนักๆ ถูกใจบ่อยๆ มันจะนำมาซึ่งความถือตัว การถือตัว การอยากบังคับควบคุมหรือถือเอาว่า มันควรจะต้องเกิดขึ้นกับเราอีกสิ วันนี้เพื่อนพูดดี ลูกพูดดี หลานพูดดี ทุกคนพูดดี มันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอีกอะ เนี่ยเรียกว่า pleasure หรือความถูกใจครับ ซึ่งอันนี้แหละครับ คือปัญหาหนัก ของมนุษย์เลย ความถูกใจเนี่ยคือปัญหาหนัก เพราะความถูกใจมันให้ความสุข แต่ไม่ว่าความสุขมันจะมากแค่ไหน ก็ทุกข์แน่นอน จะถูกใจไปได้ถึงเท่าไหร่ แล้วเชื่อไหมความถูกใจเท่าเดิมจะทำเรามีความสุขไม่เท่าเดิม ความถูกใจเท่าเดิม จะสร้างความสุขที่ไม่เท่าเดิม ความถูกใจเหมือนเดิมจะสร้างความสุขที่น้อยลงกว่าเดิม ฉะนั้น คีย์สำคัญคือ เราจำเป็นจะต้อง ตระหนักให้ดีครับ ตระหนักให้ดีถึงชีวิตที่เราใช้อยู่ครับ เรื่องนี้สำคัญนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย เราจำเป็นจะต้องตระหนัก แล้วจัดสรรปันส่วนตรองให้ดีครับ ความถูกใจเป็นเรื่องที่ คนชอบ ความถูกใจเป็นเรื่องที่คนชอบ เราชอบครับความถูกใจ แต่ยิ่งถูกใจยิ่งทำให้เอาแต่ใจ ยิ่งถูกใจแบบไม่ระวังตัวเราจะเริ่มคิดว่าความถูกใจนี้ควรต้องเหมือนเดิม วันที่สามีภรรยาลูกเราทำดีกับเรา ชมว่าแม่เก่งรู้สึกถูกใจมาก แล้วเมื่อถูกใจมากก็อยากให้มันเป็นแบบเดิมมาก และมันจะมีวันที่ไม่ดั่งใจก็จะทุกข์มากหงุดหงิดมากแล้วนั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุให้นิสัยเสีย จริงเหรอ นิสัยเราเสียเพราะความทุกข์อันเกิดจากความไม่ถูกใจ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคุยกัน ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ ความทุกข์อันเกิดจากความไม่ถูกใจนี้ เราจะจัดการรับมืออย่างไรและจะแก้นิสัยเราอย่างไรเรามาต่อวันพรุ่งนี้เรื่องการแก้นิสัยโดยรายละเอียด ตรงนี้เราขยี้เห็นภาพก่อนว่าเนี่ยครับคือความสุขประเภทที่หนึ่ง คือความสุขอันเกิดจากความถูกใจ ซึ่งแตกต่างจากความสุขจริงๆที่เวลาเราปฏิบัติธรรม เรามาเรียนรู้และยอมรับหลวงพี่เรียกว่าความสุขประเภทที่สองเรียกว่าความสุขจากการเข้าใจและยอมรับ หรือเรียกว่าสุขจากความสงบสงบคือถูกใจหรือไม่ถูกใจฉันจะมีความสุข ถูกใจหรือไม่ถูกใจฉันจะมีความสุข คนที่ฉันรักจะพูดดีกับฉันไหม วันนี้ฉันจะเริ่มวางใจและถ้าวางใจได้ดีขึ้นมันจะไม่ใช่คำว่าคนที่ฉันรักมันจะเป็นว่าฉันก็รักทุกคนได้ครับ เพราะที่ผ่านมาเวลาเรารักใครสักคนหากเรารักใครคนหนึ่งเรามักจะรักเพราะว่าเขา ได้ดั่งใจ เรามักจะรักเพราะว่าเขาช่างถูกใจเราจังเลย ช่างเป็นไปดั่งใจเราจังเลยทีนี้ไอ้ความรักเพราะเขาได้ดั่งใจเขาเป็นไปดั่งใจเนี่ย มันคือความรักที่อันตรายล้วนๆเพราะเราก็อยากจะเอาแต่ใจไง เราก็อยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นไง เราก็อยากจะ ดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามา ซึ่งไอ้สิ่งดีเนี้ยหลายครั้งมันยิ่งทำร้ายชีวิตเราทำให้เราหนักทำให้เราหน่วง ทำให้เราเครียดครับ ฉะนั้น พวกเราเองจำเป็นนะจะต้องวางใจให้เป็น วางใจให้เป็น ให้เรา ยอมรับจริงๆฉะนั้นความถูกใจเนี่ยแหละ เรื่องถูกใจเนี่ยแหละ คือเรื่องที่ เราจำเป็นจะต้อง ค่อยๆ ค่อยๆ ความถูกใจเนี่ยแหละ เราจำเป็นต้องค่อยๆคลาย ค่อยๆเผชิญ ค่อยๆรับมือ ความถูกใจ คือเรื่องที่ ไม่ว่ายังไงเราต้องยอมรับว่ามันจะมามันจะจบมันจะไป สุดท้ายความถูกใจขนาดไหน จะไม่สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิด เราทำได้แค่ยอมรับครับ ยอมรับในเรื่องที่ทั้งอาจจะได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจ ยอมรับในเรื่องที่ ทั้งอาจจะ เป็นไปตามที่เราต้องการและไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ หัวใจหลักคือ เรายอมรับได้ไหม เวลาเจอเรื่องที่จะไม่ถูกใจ และค่อยๆที่จะสงบนิ่งอยู่กับมันวันนี้เราคุยเรื่องความสุขความทุกข์ และเดี๋ยวพรุ่งนี้จากความทุกข์ตรงนี้ เราจะไปขยายว่าแล้วมันเกี่ยวกับนิสัยดีนิสัยไม่ดียังไง ที่ไอ้ความรักสุขเกลียดทุกข์ยิ่งมีมากเท่าไหร่อะครับ ยิ่งอยากให้ถูกใจเท่าไหร่ และเราไม่คลายอะมันจะสร้างปัญหามากกว่าที่คิดไปเรื่อยๆส่วนความสุขที่เกิดจากความสงบมันคือการยอมรับสภาวะที่เป็นด้วยความพึงพอใจ ยอมรับอะไรฮะ สภาวะที่เป็นด้วยความพึงพอใจแล้วใจที่ไม่ได้เกลียดชังต่อต้าน ลองนึกภาพวันนี้มีคน มือถือเราตกอ่ะ คนที่ใจไม่อยู่กับตัวเนี่ยมันเหมือนเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้ภายนอกเลยฮะทั้งที่มือถือตกเราก็จะเครียดจะหงุดหงิดจะใช้อารมณ์ มันเหมือนกับคนที่เอาแต่ใจจะปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกเป็นตัวควบคุมนิสัยของเรา สถานการณ์ภายนอกจะทำให้นิสัยของเราดีไม่ดีแย่ไม่แย่เนี่ยครับ ฉะนั้นเราค่อยๆรู้จักยอมรับว่า ความสุขทุกความสุขที่พวกคุณรู้มาตลอดชีวิตอาจจะนำมาสู่ความทุกข์ได้เลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เราจะอยากได้ความสุข แต่ถ้าเราไม่ประมาณความสุขเหล่านี้คือตัวปัญหาอย่างดีเลย มีคำกล่าวคำหนึ่งที่หลวงพี่ชอบมาก เมื่อขึ้นสู่ยอดเขาไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากเดินลงจากเขา เมื่อได้ความสุขที่มากที่สุดแล้วไม่มีทางอื่นแล้วครับนอกจากเราจะเจอความสุขที่น้อยลงมาและเราก็ต้องรู้จักที่จะพอใจ วันที่พวกเรา ได้กินร้านอาหารอร่อยครั้งแรกกินซูชิครั้งแรกมีความสุขมากไหม วันที่พวกเราได้กินส้มตำแซ่บๆครั้งแรกมีความสุขมากไหมวันที่พวกเราได้กินไก่ย่างร้านอร่อยๆครั้งแรกความสุขมากไหม และความสุขที่ได้กินร้านนั้นครั้งที่สองมันไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นครั้งแรกอีกแล้วครับ ความสุขที่ได้จับมือแฟนครั้งแรกมันจะไม่วันย้อนกลับไปเท่าเดิมอีกแล้ว ทุกความสุขมันมาแล้วมันก็ไปถ้าอยากได้เหมือนเดิมอยากให้ทุกคนเป็นเหมือนเดิม ไม่มีทางหรอกครับ แล้วมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ที่ยิ่งขึ้นอีก ไม่มีทางหรอกครับเราจะได้ความสุขเท่าเดิมอีก เมื่อเราไม่เข้าใจอนิจจังของชีวิต และเราไม่เข้าใจและยอมรับว่าชีวิตไม่มีความสุขหรอกมีแต่ความทุกข์ เราจะเรียนรู้ไม่เป็นและเราจะเจ็บปวดหนักกว่าเดิม และเราไม่ต้องแก้หรอกนิสัยที่ดีไม่ต้องแก้หรอกนิสัยเสีย แก้ความทุกข์เป็นเดี๋ยวนิสัยดีเองพรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อวันนี้พี่พักได้อะไรบ้างเอ่ย โอ้
โอ้โหวันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปฟังอีกหลายรอบ <laughs> พี่ สุขแบบที่หนึ่งนี้แบบเต็มตัวไปหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องไปพิจารณาดูครับคิดว่า เป็น session ที่ดีมากนะครับมันคงต้องเอาไปตกผลึกอะฮะว่าไปดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องของเราเนี่ยว่าเรา มันสร้างความทุกข์อย่างต่อเนื่องให้กับเราอย่างไรครับ อันนี้ก็คือประเด็นแรกที่ได้นะครับ เราก็รอฟังพรุ่งนี้เลยครับว่าเราจะต้องแก้ไขตัวเราเองไงจัดการใจเราอย่างไง นะครับ แล้วก็อันที่สามก็คงเป็นว่า ก็คงอยากเข้าใจลึกซึ้งเพิ่มเติมว่าสุขแบบสงบเนี่ย มันจริง ๆแล้วเนี่ย เราเขาเรียกไงดีอะเราจะ enjoy มันอย่างธรรมชาติได้ยังไงไปนานๆประมาณนี้ครับพี่
ดีมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้คุยกันต่อซีรีส์2สัปดาห์นี้อาจจะถึงสัปดาห์เราจะคุยเรื่องพวกนี้กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ หลวงพี่พอดีเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่พอดีเมื่อวานไปเทศมาเมื่อวานไปเทศญาติโยมประมาณแบบ100 กว่าคนมา ที่เขาใหญ่ ใช่คือเมื่อวาน <laughs> หลายคนแซวว่าเทศที่เขาใหญ่หมายความว่ายังไงนะหลวงพี่ว่าหลวงพี่นั่งรถออกจากที่ปทุมหลวงพี่อยู่พระธรรมกายเนี่ยออกนั่งรถออกไปเนี่ยตอนบ่าย 3:30ไปเทศตอน6เริ่มนำสวดมนต์เขา 6:30เทศเสร็จ 3 ทุ่มนั่งรถกลับ ก็เลยแวะไปเทศมาฮะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ดีจังพอดีเทศเรื่องพวกนี้ก็เลยคิดว่าอยากเอามาเล่าให้คนในรายการฟัง เนาะวันนี้ใครถามคำถามเอ่ย
ค่ะวันนี้จอจี้ค่ะ
อ๋อจะได้ฟังแล้วได้อะไรครับ
ฟังแล้วก็ได้เห็นค่ะว่ามันมีคือถ้าเราแบบวางใจให้ พอเหมาะพอสมอะค่ะใจมันจะไม่ได้ไปติดกับความรู้สึกที่มากระทบได้ง่ายแล้วก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นก็ฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะต้องแบบสัง